สวัสดีค่ะมายนะคะ วันนี้นะคะมายจะมาพูดความประทับใจที่ได้มาใช้บริการที่ GRANEDA CLINIC ค่ะ ความประทับใจนะคะ ตั้งแต่มาที่นี่เลยต้องบอกว่าคลินิกสะอาดมากๆ แล้วก็กว้างขวางมากๆ พี่ๆพนักงานนะคะ ดูแลดีเอาใจใส่ดีมากๆเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ มาตรการโควิด ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยเขาดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีทั้งวัดอุณหภูมิค่ะ เจลแอลกอฮอล์ และพี่ๆทุกคนนะคะ ใส่แมสตลอดการให้บริการเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ พี่ๆทุกคนเนี่ยฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครบ 2 เข็มแล้วนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ